เทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
และก็หนึ่งในผู้ต้องหานะครับเป็นลูกชายเจ้าของร้านทองชื่อดังที่จังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วยนะครับในรอบสองปีที่ผ่านมาตำรวจสามารถไปจับผู้ต้องหาและก็กวาดล้างยึดยาเสพติดมาได้นะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมโดยพบว่ามีการหมุนเวียนเงินในบัญชีและเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟอกเงินรวมแล้วในระบบไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้านบาทฮะ
ไปดูปฏิบัติการที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะกำลังชุดสยบภัยรีค่ะวันนี้ไปตรวจค้นร้านทองในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีไปจับกุมลูกชายเจ้าของร้านทองค่ะอายุ สามสิบสอง ปี เนื่องจากว่าก็มีหลักฐานยืนยันนะคะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงทำหน้าที่ฟอกเงินให้กับเครือข่ายค้ายาเสพติดฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเขาใช้วิธีการเอาเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติดเนี่ยมาซื้อทองคำค่ะหลังจากนั้นก็เอาทองคำที่ซื้อเนี่ยแหละส่งกลับไปยังประเทศเพื่อนบ้านผ่านทางชายแดนที่สังขละบุรีค่ะ
ส่วนกำลังเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งนะครับไปจับนายวิทูลอายุ หกสิบสี่ ปีในอำเภอสังขละบุรีนะครับซึ่งนายวิทูลนั้นเป็นคนที่คอยทำหน้าที่ขนเงินหลายล้านบาทไปฝากเข้าบัญชีอีกหลายบัญชีพอตรวจสอบหาที่มาที่ไปนะครับทำให้เชื่อว่านายวิทูลคนนี้น่าจะเชื่อมโยงกับขบวนการค้ายาเสพติดด้วยเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อสอบสวนเพิ่มเติมขณะเดียวกันยังมีการกระจายกำลังไปตรวจค้นทั้งหมด ยี่สิบห้า จุดนะครับแล้วก็สามารถจับผู้ต้องหาได้อีก สอง คนตามหมายจับอายัดทรัพย์สินได้เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นร้านทองเงินสดรถยนต์หรูบ้านและที่ดินคิดเป็นมูลค่าเบื้องต้นไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านบาทครับ
ทางพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดเผยนะคะว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาซึ่งเป็นลูกชายเจ้าของร้านทองก็ให้การปฏิเสธค่ะบอกเขาไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่ตำรวจยังคงยืนยันมีหลักฐานความผิดปกติในการค้าขายทองคำรวมถึงก็มีความผิดปกติขึ้นในรูปแบบของการโอนเงินของผู้ต้องหาด้วยประกอบกับเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะตำรวจเนี่ยจับทีมขนยาบ้าได้กว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น เม็ดในขณะที่กำลังลำเลียงเข้ามายังฝั่งไทยผ่านทางชายแดนสังขละบุรีนะคะนอกจากนี้หลายครั้งก็ยังจับกลุ่มนักค้ายาเสพติดตามแนวชายแดนพร้อมกับยาเสพติดหลายหลากหลายชนิดได้ไม่ต่ำกว่าพันกิโลกรัมด้วยในช่วงสองปีที่ผ่านมาจากนั้นค่ะก็เลยมีการขยายผลตรวจสอบเส้นทางการเงินดูซิว่ามันไปเชื่อมโยงกับเครือข่ายค้ายาเสพติดคนไหนอย่างไรปรากฏว่าไปเชื่อมโยงกับเครือข่ายค้ายาเสพติดของฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยทำหน้าที่โอนเงินไปยังกลุ่มนักทำบัญชีจากนั้นก็จะถูกโอนเงินต่อไปยังกลุ่มฟอกเงินรวมไปถึงพวกกลุ่มร้านค้าทองคำด้วยนะคะซึ่งก็พบว่าเครือข่ายนี้เนี่ยมีเงินทุนหมุนเวียนมากกว่า สองพัน ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
นี่คือเรื่องของยาเสพติดนะครับที่ยังพบการจับกลุ่มได้อย่างต่อเนื่องในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่แบบนี้นะครับคราวนี้มาตามกันต่อเกี่ยวกับความแปรปรวนของสภาพอากาศในช่วงนี้ซึ่งประเทศ